adv 160 นะครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับรุ่น 60 วัตต์นะครับมี Daylight 7 สีนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแสงเข้มนะครับผมเป็นรุ่นแสงเข้มนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับผมไฟต่ำนะครับสีขาวล้วน สูงต่ำพร้อมกันนะครับคือขาวเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟพาร์ทเป็นสีเหลืองล้วนนะครับ เวลาเปิดเหลืองถ้าเปิดขาวอยู่นะครับมันจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ ถ้าเราปิดสปอตไลท์เวลากดพาร์ทอย่างเดียวเนี่ยจะเป็นเหลืองล้วนนะครับผมเป็นไฟสูงนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าตัวนี้นะครับคือมี Daylight ครับถ้าเราปิดสปอตไลท์นะครับถ้าเปิด Daylight ทิ้งไว้นะครับ Daylight ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ครับ Daylight ตัวนี้เปลี่ยนสีได้7สีนะครับ ปิดเปิดได้นะครับมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม ปิดได้นะครับเปิดได้ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ SUNBEAM คู่เดียวจบพร้อมประกัน6 เดือนเต็มครับผม